สวัสดีครับ วันนี้พบกับสิทธิศักดิ์168นะครับพยากรณ์แฟนเพจนะครับ วันนี้เดี๋ยว มาดูในส่วนของลายมือนะครับ ลักษณะที่มีก้นหอยนะครับ อันนี้เป็นการพยากรณ์นะครับ อันนี้เป็นศาสตร์ใหม่นะครับ เดี๋ยว ก้นหอยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววาดให้ดูนะครับ ในส่วนของมือนะครับ คนเรานะครับก็จะมีลักษณะมือนะครับ ก้นหอยก็จะเป็นลักษณะนะครับ ตัวเส้นนะครับ ตรงนิ้วนี่แหละนะครับ ก้นหอยก็จะเป็นกลมๆนะครับ หมุนๆ บางคนก็อาจจะไม่มีนะครับ บางคนก็อาจจะมี1นิ้ว 2นิ้ว 3นิ้ว 4นิ้ว 5นิ้ว 10นิ้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครนะครับไม่มีเลยสักนิ้วนะครับ ก็จะเป็นคนที่ ไม่มีความมานะนะครับ อดทนในการทำงานนะครับ หรือไม่มีมานะในการ หาอยู่หากินนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว มาพยากรณ์ทั้ง10นิ้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ถ้ามีนะครับ1นิ้วนะครับ1นิ้วนะครับ ก้นหอยนะครับ เขาบอกว่าเป็นคนที่ขยันนะครับ ใจกว้างฉลาดนะครับ ชีวิตแต่ชีวิตก็จะลำบากนะครับ1นิ้วนะครับ ถ้า2นิ้วนะครับ เขาบอกว่า จะมีภาระหนักนะครับ เป็นคนใจบุญนะครับ ใจบุญสุนทานนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ ลูกหลานก็จะนำความสุขมาให้นะครับ ถ้ามี2นิ้วนะครับ ถ้ามี3นิ้วนะครับ ก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วนะครับ ปัญญาดีนะครับ แล้วก็พึ่งพาญาติพี่น้องไม่ได้นะครับ ถ้ามี4นิ้วนะครับ4นิ้วนะครับ ก็ชีวิตนะครับ ก็จะพบกับนะครับ ก็จะมีการหมุนเวียนการใช้เงินนะครับ แล้วก็ชีวิตตอนเด็กๆเลยนะครับ ถึงวัยกลางคนก็จะลำบากนะครับ หลังจากนั้นก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าสมมติว่า5นิ้วนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ 5นิ้วก็จะเป็นคนที่มีสติปัญญานะครับ เฉลียวฉลาดนะครับ เป็นนักต่อสู้นะครับ บั้นปลายจะมีความสุขสบายนะครับ6นะครับ ใครมีก้นหอย6นิ้วนะครับ เขาบอกว่านะครับ ความล้มเหลวนะครับ พบกับความล้มเหลวอยู่เสมอนะครับ จน สำเร็จได้นะครับ ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยนะครับ ส่วนถ้าใครมีก้นหอย7นิ้วนะครับ ก็จะปรับตัวนะครับ เข้ากับสังคมนะครับ เก่งนะครับ แต่ว่าก็จะมีภาระนะครับ ที่เหน็ดเหนื่อยนะครับ พอสมควรนะครับ ส่วนข้อที่8นะครับ ก็จะใครมีก้นหอยนะครับ8นิ้วนะครับ ก็จะเป็นคนที่ หาเงินเก่งนะครับ มีความซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็กตัญญูนะครับ นำความสุขมาให้นะครับ บุคคลในครอบครัวนะครับ ถ้าใครมี9นิ้วนะครับ ก็จะมีความ สามารถนะครับ รอบทิศนะครับ ขยันนะครับ ไม่ขอใครกินนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ข้อที่10นะครับ ใครมี ก้นหอยนะครับ ทั้ง10นิ้วนะครับ ชีวิตก็จะเป็นคนที่มีอุปสรรคนะครับ อุปสรรคมากนะครับ เป็นคนที่จิตใจนะครับ ห้าวหาญนะครับ แล้วก็ แต่สุดท้ายก็จะฟันฝ่านะครับ มรสุมนะครับ แล้วก็ นำความเจริญนะครับ มาสู่วงตระกูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพยากรณ์นะครับ แบบขำๆนะครับ ก็คือไม่ต้องอันนั้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นศาสตร์ ใหม่นะครับ ที่เรา ศึกษามานะครับ ตัวนี้ศาสตร์ใหม่นะครับ ก็จะไล่ตั้งแต่1นิ้วที่1นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ไปถึงนิ้วที่10นะครับ ส่วนคนที่นะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยก็คือไม่ใช่ก้นหอยนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ เป็นลวดลายที่เป็นแบบอื่นนะครับ ที่แบบไม่ใช่ก้นหอย ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ บางคนนะครับ อันนี้ก็จะไม่ใช่ก้นหอย บุคคลคนนั้นก็จะ การทำงานหรือการอาชีพเนี่ยก็จะไม่ค่อยมุ่งมั่นมานะมากนะครับ ลักษณะ คนที่ไม่มีก้นหอยนะครับ อยู่ในลายมือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพยากรณ์นะครับ ในส่วนของก้นหอยนะครับ ที่ลายมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นศาสตร์ใหม่นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เส้นในส่วนของลายมือน่าจะ ชัดเจนที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งเฉยๆนะครับ ลองไปดูนะครับ ตัวนี้ก้นหอยนะครับ ที่ลายมือนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ